สวัสดีครับใน อี พี ที่สอง วันนี้หลังจากที่ฝนหยุดนะครับ เราก็เดินต่อกันนะครับ ที่ตลาดช่องจอม วันนี้มาพร้อมกับน้องแนตตี้ มาพร้อมกับพี่แรป มาพร้อมกับ เอ่อ พี่นิ่มนะครับคุณผู้ชม กรีนเสื้อด่วนรอรับ โอ้ อยู่ที่ช่องจอมก็มีนะครับเนี่ย
ตัวละร้อย
ตัวร้อยเองเนาะ
ถูกจัง
ถูกไม่แพง อืม แล้วก็มีผ้ามงผ้าม่านก็มีนะครับคุณผู้ชม นี่แหละ ฝนเพิ่งซาไปเมื่อกี้นะครับ ที่นงที่นอนมีเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะที่เรามาเดินเนาะ
ใช่ค่ะยังยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดีประมาณสัก
เออยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดิ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
ห่างจากรถไม่ได้ห้าร้อยเมตรมั้งเนี่ยน้อยนิดเดียว
<laughs>
พอฝนก็ตก
เออ นะ เราก็เดินกันต่อ เดินกันต่อ
นี่มันซอยแรก
เพิ่งซอยแรกนะครับคุณผู้ชมเนี่ย มีหมดเลยของ นี่แหก็มี <coughs> แหก็มี นี่ที่จับปลานะครับ มีอุปกรณ์ครบครัน นี่แต่ว่าเครื่องพวก เอ่อ ไม้ไผ่อะครับ เครื่องจักสานอะจะเยอะหน่อย มีเยอะเลยครับคุณผู้ชม เสื้อผ้า สาดก็มีเสื่อสาด โอ้ เนี่ย <coughs> แค่ซอยแรกนะครับ ซอย ซอยแรกท้ายๆนะครับ ที่เรามาครับวันนี้ มีเข้าไปข้างในอีกนะครับ <coughs> มีเข้าไปข้างในอีกคุณผู้ชม โอ้ เอ้า ย่างเข้าไปเบิ่งด้วยนี่ ซอยสามครับวันนี้ เราอยู่ที่ซอยสาม นี่ ซอยสามก็จะมีบักฟุตบอลขายด้วย โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ โอ้ เสื้อผงเสื้อผ้า ซอยนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเนาะ นี่ครับ เขาจะมุงสังกะสีแบบเนี้ยประมาณนี้ โอ้ อันนี้เป็นเครื่องมือ เครื่องมือช่างนะครับ เยอะเลย ฝั่งนี้จะเป็นรองเท้า โอ้ <coughs> กว้างมากเลย อืม เด็กๆก็เล่นน้ำกันครับ <coughs> อืม โอ้ เล่นน้ำตก อืม ร้านนี้ก็จะเป็นเครื่องไฟฟ้าลำโพง แต่เสื้อผ้าน่ะเยอะนะครับ เสื้อผ้าก็จะเยอะหน่อย ตอนนี้ผมเดินอยู่ที่ซอยสาม โอ้โหซอยสาม โอ้แค่ซอยสามนี่ก็จะ เดินไม่หมดอยู่แล้วนะผู้ชม โอ้ โอ้ ซอยสาม อันนี้จะเป็นกระเป๋า อืม นี่เบิร์ดเลย โซนนี้ก็จะเป็นกางเกงยีนนะครับ โอ้เดินยังไงจะให้ ทั่วนะครับ ยางจังไดสิให้ทั่ว
เออ
<coughs>
กินถูก
ซอยสาม ต่อไปครับคุณผู้ชม ต่อไป โอ้แหนี่แบบ เอาไปตึกป่าแบบยางใหญ่เลยพี่น้อง ว้าโถ แหใหญ่แหใหญ่ เนี่ยแค่เดินมาซอยสามตอนนี้ผมหลงทางแล้วครับ อ่ะไปต่อ เยอะแยะเลยของ สินค้าอุปโภคบริโภค เยอะแยะมากมายครับคุณผู้ชม จังไรสียางอ่อมมาเนี่ย จังไรจะเดิน เดินหมดนะครับ สียางอ่อมเบิด อันนี้แค่ แค่โซนที่สามนะครับใช่ไหมโซนที่สองโซนที่หนึ่ง แต่ยังไม่ไป โอ้ร้านขายเกือบครับพี่น้องอันนี้ เดี๋ยววนออกไป โอ้ นี่แหละครับตลาดช่องจอมอำเภอ กาบเชิงครับคุณผู้ชม จังหวัดสุรินทร์ โอ้ โอ้ร้านนี้ขายผ้าห่มขาย เครื่องนอนร้านนี้ครับ อืม ตอนนี้เริ่มหลงแล้วอะ เราเดินมาจากทางไหน ไปต่อ ว้าวร้านนี้พระเครื่องเยอะมากเลยครับคุณผู้ชม มีทุกแบบทุกแนว สาธุหลาย หลายอย่างเลย เนี่ยครับพระเครื่องเยอะมากเลยร้านนี้เป็นกุเลย โอ้หลายอีหลีอันนี้นั่งกวักครับพี่น้อง โอ้ ร้านนี้มีน้ำผึ้งขายพร้อม ไปต่อไปต่อ นี่ คาดว่าสิบ่หลงทาง เออ ร้านนี้ขายหลอดไฟ
ไม่เป็นไรเอาตัวพี่พี่ถ้าพี่เอ่อเป็นคนขี้ร้อนนะค่ะคุณนี่ดีเลยพี่ระบายเหงื่อดีมากค่ะ
โอ้ โอ้ ยังไงจะเดินหมดพี่น้องเอ๋ย ต้องมาเดินตั้งแต่เช้าๆนี่เนาะ นี่ครับ แค่ซอยสามนะครับ แค่ซอยสาม เดินเข้ามาเกือบแปดนาทีละ ว้าว มาเจอ พี่แลบพี่น้อง เนี่ยผมเดินเลาะเนี่ยซอยสามเนี่ยใช้เวลาประมาณแปดนาทีละ
โอ้เสื้อผ้าเยอะมากเนาะ
ใช่ ผมกำลังตามหาร้าน มันจะมีร้านเครื่องดนตรีอยู่พี่แลบ
เครื่องดนตรี
เออ มันอยู่โซนไหนเนาะ
มันน่าจะอยู่ฝั่งนู้น
หึ
ออกไปฝั่งนู้นก็เเออเยอะใหญ่มาก
มันมีอีกใช่ไหมครับ ไป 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 ถ้างั้น
ทั้งวันเดินทั้งวันก็ไม่หมด
โอ้ สุดยอดเลย โอ้ อันนี้ตาฮักแท้ นี่ครับคุณผู้ชม นี่แหละครับคือบรรยากาศตลาดช่องจอม ผมเดินแค่โซนสามยังไม่ทั่วนะครับเนี่ย ผมก็เมื่อยละครับ อย่างโซนสามยังบ่ทั่วเลยพี่น้อง เมื่อยแล้ว มีทุกอย่างของนะครับ อี พี ที่หนึ่ง ตลาดช่องจอม เขาบอกว่าเฟอร์นิเจอร์ก็ถูกนะครับ มื้อนี้ฝนตกพี่น้อง พบกันใน อี พี ที่สอง ย่างแบบสบายๆ